สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วใน Next Stage Gamer วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวเกมไหนเป็นพิเศษ แต่จะมาชวนทุกคนคุยกันประเด็นที่กำลังเป็นกระแสนะคะ เมื่อมีบิ๊กใหญ่วงการเกม ออกมาบอกว่า Metaverse ของ Facebook ก็ไม่ใช่ของใหม่สำหรับชาวเกมเมอร์หรือเปล่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นก่อนจะมาคุยเรื่องนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการเกมที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลยค่ะ
เริ่มที่ข่าวเกมมือถืออย่าง พับ จี Mobile ที่ขยัน crossover จริงๆ ก่อนหน้านี้เพิ่งสร้างกระแสจากการ crossover กับสาวๆวง Blackpink ทั้งคอนเสิร์ต ไอเทม และ skin ตัวละครในเกม ล่าสุดประกาศการ crossover ครั้งใหม่อีกแล้ว กับโปรเจกต์ พับ จี Mobile X Dragon Ball ที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้าน Fortnite ก็มีอัปเดต skin ตัวละครใหม่ที่น่าจับตา อย่าง Dreamer ซูเปอร์ฮีโร่จากค่าย ดี ซี ซึ่ง Dreamer จะกลายเป็นตัวละครข้ามเพศคนแรกที่ปรากฏในเกมนี้ และเธอยังจะถูกเพิ่มเข้าไปร่วมกับงานเทศกาล แอล จี บี ที คิว พลัส ประจำปีของ Fortnite ด้วย ส่วนการ์ตูนแอนิเมชันสร้างจากเกมอย่าง Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ที่จะฉายบน Netflix ก็ปล่อยตัวอย่างแรกให้ดูกันแล้ว แถมแปะคำเตือนว่านี่คือ trailer แบบ เอ็น เอส เอฟ ดับเบิลยู ที่ย่อมาจาก Not Safe for Work ไม่เหมาะจะเปิดในที่ทำงาน พูดง่ายๆ มันคือคำเตือนที่บอกว่าคลิปนี้มีเนื้อหาไม่เหมาะสม เพราะมันมีภาพความรุนแรงเลือดสาดเต็มไปหมด แม้แต่ยิ่งเตือนแบบนี้ก็ยิ่งต้องกดดูเลยสิคะ ปิดท้ายกันที่เกมภาคต่ออย่าง Son of the Forest ที่คอเกม Survival หลายคนรอคอย ล่าสุดประกาศเลื่อนวันวางจำหน่าย จากเดือนตุลาคมปีนี้ไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเลย ซึ่งทางผู้พัฒนาก็บอกนะคะว่า ขอให้อดใจรอกันอีกหน่อย เพราะอยากปล่อยตัวเกมที่มีคุณภาพดีออกมาจริงๆค่ะ
Down, son!
อัปเดตข่าวสารกันไปแล้ววันนี้โยจะมาชวนคุยเรื่องกระแสของ Metaverse นะคะที่ Facebook หรือว่าบริษัท Meta เขาทุ่มงบกันเป็นหมื่นล้าน
Oh my God!
พัฒนากันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว คาดหวังว่านี่แหละจะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ให้ผู้คนเข้าไปใช้ชีวิตในโลกออนไลน์กันแบบสมจริง ใครได้ยินก็ต้องตื่นเต้นค่ะ เพราะว่านี่จะกลายเป็นก้าวใหญ่ของเทคโนโลยีโลกในอนาคตค่ะ แต่ว่าล่าสุดค่ะมีผู้บริหารยักษ์ใหญ่วงการเกมออกมาบอกว่า Metaverse มันก็ไม่ใช่ของใหม่ป่ะ คนที่เขาเล่นเกมเขาก็อยู่กับ Metaverse กันมาเป็นชาติแล้วป่ะ คนที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นฟิล สเปนเซอร์นะคะ ซี อี โอ ของค่ายคอนโซลชื่อดังอย่าง Xbox ที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อ แสดงความเห็นต่อการพัฒนา Metaverse ค่ะ โดยเขาก็บอกนะคะว่าตัวเขาเนี่ยมองว่าคนที่เล่นเกมส่วนใหญ่ก็คุ้นเคยกับคอนเซปต์ของ Metaverse มานานกว่า สามสิบ ปีแล้วแล้วเขาก็จะไม่แปลกใจเลยค่ะว่าถ้ามีเกมเมอร์คนไหนเห็นข่าวของ Metaverse แล้วจะรู้สึกไม่ get ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไม เพราะว่าทุกคนต่างก็มีอวตารเป็นของตัวเองอยู่แล้ว สามารถเข้าไปแชร์พื้นที่ในโลกเสมือนกับคนอื่นได้อยู่แล้ว แล้วก็พูดคุยปฏิสัมพันธ์ทำกิจกรรมร่วมกันได้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะมาจากส่วนไหนของโลกก็ตามค่ะ ซึ่งเกมที่เข้าข่ายตามที่สเปนเซอร์พูดมาเนี่ยมันก็คือเกมออนไลน์ Open World ที่โอ้โหมีอยู่มากมายหลายเกมมากๆ ถ้าให้พูดวันนี้เนี่ยพูดกันไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นโยจะยกเอาบางเกมมาที่น่าจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมคนในวงการเกมเขาถึงมองว่า Metaverse ของ Facebook จะไปไม่รุ่งค่ะ ถ้าเอาเกมที่โยมองว่าค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับคอนเซปต์ Metaverse นะคะ ก็คงต้องพูดถึงเกม จี ที เอ หรือว่า Grand Theft Auto Online นะคะ ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ชีวิตบนโลกเสมือนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้ค่อนข้างอิสระเลย จะไปทำธุรกิจหาเงิน จะไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งนะคะ ซื้อบ้านสักหลังแล้วชวนเพื่อนมาเที่ยวมาปาร์ตี้กัน หรือว่าจะพากันไปซิ่งรถรอบเมืองไปช่วยกันปล้นธนาคาร แม้แต่การไปเสี่ยงดวงที่คาสิโนก็ทำได้ฟังดูแล้วคอนเซปต์เกมนี้อาจจะดูมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวข้องนิดหน่อย แต่ก็ถือเป็นอีกเกมที่ประสบความสำเร็จมานานมาก แล้วก็เป็นซีรีส์เกมที่ไม่เคยตกยุคเลยค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ Strauss Zelnick นะคะ ซี อี โอ ของบริษัท Take-Two ค่ายเกมเจ้าของ จี ที เอ ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อพูดในแนวเดียวกัน เหมือนกับเขามองไปที่ Metaverse ของ Facebook แล้วก็พูดว่า อืม อวตารที่แชร์พื้นที่บนโลกเสมือนออนไลน์พร้อมกันแบบเรียลไทม์เหรอ แบบนี้บริษัทของฉันก็เป็น Metaverse ที่ใหญ่ที่สุดบนโลกใบนี้แล้วสิ นอกจากนี้ก็มีอีกหนึ่งเกมออนไลน์ที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับ Metaverse อยู่บ่อยๆ ค่ะ นั่นก็คือ Second Life นะคะ เป็นโลกเสมือนออนไลน์ที่ให้ผู้คนสามารถเข้าไปสร้างอวตารของตัวเอง แต่งกายด้วยชุดต่างๆนะคะ มีระบบอาชีพ มีการทำงาน มีระบบเศรษฐกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็มีสกุลเงินที่แลกเปลี่ยนกับเงินดอลลาร์ได้นะคะ เราสามารถเข้าไปสร้างบ้านซื้อที่ดินชวนเพื่อนมาเที่ยวขับรถไปช้อปปิ้ง พูดคุยกันมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ เอ๊ะแบบนี้มันก็ Metaverse เหมือนกันนี่นา นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะคะที่ทำให้ถูกนำมาเปรียบเทียบกันบ่อยครั้งเลย โดยเฉพาะภาพล่าสุดของ Metaverse ที่มีการปล่อยภาพอวตารของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กถ่ายเซลฟี่กับหอไอเฟลที่หลายคนเห็นแล้ว พูดทันทีเลยว่า โอ้โห เรื่องการออกแบบอวตารเนี่ยยังเทียบ Second Life ไม่ติดเลยจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยพี่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กของเราเขาก็ออกมาแก้ตัวแล้วนะคะ บอกว่าใจเย็นๆกันก่อนนี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น เดี๋ยวมีการพัฒนาไปอีกแล้วมันจะดูดีกว่านี้แน่นอนก็รอดูกันต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านฟิลิปโรสเดลอดีต ซี อี โอ ของบริษัทผู้พัฒนา Second Life ที่ตอนนี้นั่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัทอยู่เนี่ยก็เคยออกมาพูดเหมือนกันเลยนะคะ เขาบอกว่า Second Life นี่แหละคือ Metaverse เป็นมานานแล้วตั้งแต่เปิดให้เล่นเมื่อปี สอง พันสาม จนถึงขั้นเคยมีผู้เล่นสูงสุด หนึ่ง ล้านคนต่อเดือน และแม้ว่าตอนนี้เนี่ยผู้เล่นมันจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่เขาก็มองว่า Second Life ถ้าถูกนำกลับมาพัฒนา ก็ยังจะสามารถดึงดูดผู้เล่นให้กลับมาสนใจได้ เพราะเขาเห็นแล้วค่ะว่า Meta หรือว่า Facebook เนี่ยใช้งบประมาณหนักขนาดไหนกับโปรเจกต์ Metaverse โถมโฆษณากันมากขนาดไหนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ว่าสุดท้ายจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ดีที่เคยคาดหวังกันเอาไว้ แถมสำหรับชาวเกมเมอร์ทั้งหลายเนี่ย Metaverse ยังกลายเป็นโปรเจกต์ที่แทบจะไม่ได้น่าตื่นเต้นเลยค่ะ เขายังวิจารณ์ข้อจำกัดในการสวมใส่อุปกรณ์ วี อาร์ ด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไปไม่ถึงขั้นที่จะทำให้ผู้คนรู้สึกสะดวกสบายที่จะสวมใส่เป็นเวลานานๆ หรือว่าสวมใส่ต่อหน้าคนอื่น เขาก็เลยมาเปรียบเทียบค่ะว่าถ้าเขาพัฒนา Second Life ต่อเนี่ยเขาจะทำให้มันมีความสะดวกสบายมากขึ้นสำหรับผู้คนในการเข้าไปอยู่ในโลกเสมือน อย่างเช่นการใช้กล้องเว็บแคมในการตรวจจับความเคลื่อนไหวแทน หรือว่าการนำเอา Second Life เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของสมาร์ทโฟนทำให้คนเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนของพวกเขาได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ หรือถ้าใครจะโอเคกับการสวมอุปกรณ์ วี อาร์ เราก็ยังมี วี อาร์ Chat ให้ทุกคนเข้าไปลองเล่นกันค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายเกมเลยนะคะ ที่เราจะสามารถกระโดดเข้าไปมีชีวิตที่สองอยู่ในเกมนั้นได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโลกของตัวเองใน Minecraft การไปสำรวจโลกแฟนตาซีใน Genshin Impact หรือว่าจะไปดูคอนเสิร์ตของศิลปินดังกันแบบ Virtual ในเกม Fortnite ค่ะ เอาจริงๆแล้วก็ยังไม่มีใครบอกได้นะคะว่า Metaverse ของ Facebook มันจะออกมาเป็นแบบ
Good.
ไหนกันแน่
Let's get together real quick for a debrief.
เพราะข้อแตกต่างเนี่ยอาจจะอยู่ตรงที่ Metaverse เขาไม่ได้โฟกัสแค่กับการเล่นเกมอย่างเดียว มันยังมีเรื่องของการดึงเอาแบรนด์สินค้าเอาธุรกิจที่มีอยู่จริงเข้ามาร่วมด้วย
Let's take a closer look.
ไหน จะเรื่องของการทำงานการเรียน
What part of the solar system are we talking about?
ที่ มีการเชื่อมโยงกับโลกจริงของเราด้วยอะไรประมาณนี้
Saturn.
แต่สำหรับคนจากฝั่งอุตสาหกรรมเกมเนี่ยพอเขาได้เห็นคอนเซปต์ Metaverse มาจนถึงตอนนี้เขาก็รู้สึกนะคะว่าสิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยวิดีโอเกมในยุคปัจจุบันมันตอบโจทย์พวกเขาไปหมดแล้วค่ะ ใครจะอยากเข้าไปในโลกเสมือนเพื่อไปนั่งทำงานไปประชุมหรือว่าไปเรียนหนังสือกันอีก สิ่งที่พวกเขาต้องการเนี่ยมันคือโลกเสมือนสมจริง แบบในภาพยนตร์ Ready Player One หรือว่าแบบในอนิเมะ Sword Art Online ซึ่งเป็นสองชื่อที่ถูกพูดถึงบ่อยมาก นับตั้งแต่ Facebook ประกาศว่าจะสร้าง Metaverse มันเป็นเหมือน Masterpiece ของคอนเซปต์ Metaverse เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งโลกเสมือนที่มันสมจริงขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่ Metaverse ของ Meta ทำได้ หรืออย่างน้อยๆก็ยังทำไม่ได้ในเร็วๆนี้ค่ะ อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า หรือวันหนึ่งอาจจะมีเซอร์ไพรส์นี่ไง Metaverse ที่พวกนายต้องการทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนั้นก็ได้ หรือคนในวงการเกมที่เขาออกมาบ่นๆกันเนี่ย ก็อาจจะบ่นไปเฉยๆค่ะ สุดท้ายถ้า Metaverse สำเร็จออกมาเปิดให้เล่นกันจริงๆ เขาอาจจะชอบก็ได้ แล้วนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นจากส่วนหนึ่งของคนในวงการเกมเท่านั้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าทุกคนคิดแบบนี้ เกมเมอร์ที่เขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เฝ้ารอการมาของ Metaverse ก็มีเหมือนกันค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง มีเกมที่เป็น Metaverse ของตัวเองหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Next Stage Gamer ในสัปดาห์นี้ค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาพูดคุย topic ที่น่าสนใจในวงการเกมกันบ้าง ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรจะมีเกมดีๆมารีวิวให้ฟังกันหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะคะ และถ้าทุกคนชื่นชอบรายการของเรา โยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ กดติดตามช่อง Next แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้โยกับทีมงานด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ